Okay. Yeah.
สุดยอด
สวัสดีค่ะ อาตึง Channel มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> มาพ้อพี่น้องอีกแล้วค่ะมื้อนี้ เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง มันนั่น มันติดถนนหั้นนะ รถมันแล่นกายไปกายมาอยู่ มันเสียงดังจักหน่อยเด้อค่ะ อดสาเบิ่งกันเอาเด้อค่ะ <laughs> ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอขอบคุณทุกๆ คนนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ เข้ามาเบิ่งช่องอาตึง Channel นี่นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะค่ะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เนาะค่ะ พี่น้อง กะขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ฮ้อนแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศเพิ่นครึ้มๆ จักหน่อยเนาะ บ่รู้ว่าฝนทางบ้านพี่น้องตกบ่เนาะค่ะ อยู่นี่กะตกอยู่ค่ะ ตกอยู่ แต่ว่าบ่แฮง บ่แฮง <laughs> แต่ว่าอากาศบ่ฮ้อนค่ะพี่น้อง เย็นอยู่มื้อนี้ <laughs> อากาศครึ้มๆ จังซี้ล่ะ เป็นตานอนดีคือหยังนี่เด้อ ก็เลยได้อันนี้ล่ะค่ะ <laughs> ได้บักต้องมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ หน่วยใหญ่บ่ บักต้องบ้านเฮาเนี่ยค่ะ ทางภาษาอีสาน เอ้ย ทางภาคอีสานเพิ่นเอิ้นบักต้องเนาะ แต่ว่าถ้าทางภาคกลางเพิ่นก็เอิ้นกระท้อนนะคะ หน่วยใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ซื้อมา 3 หน่วยโลค่ะ ตัวนี้ 60 บาท อากาศครึ้มๆ ก็สิตำบักต้องสู่กินเด้อมื้อนี้เด้อ สิมาตำบักต้องสู่กิน อย่าฟ้าวน้ำลายไหลก่อนเด้อ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้สิตำใส่ข้าวปุ้นนำไหมคะ สิเป็นตำซั่วบักต้องเนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งแบบ อุ้ย น้ำลายไหล เดี๋ยวเข้าครัวน้อยๆ เฮาเลยค่ะ เดี๋ยวสิไปตำบักต้องมาสู่กินเด้อ อย่าฟ้าวน้ำลายไหลหนีจากเด้อ <laughs> เดี๋ยวเฮาหั่นหอมไว้ถ้าใส่ตำกระท้อนนำเนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ ว่าบางคนเพิ่นก็สิบ่ใส่หอมใส่หยังจังซี้นะ แต่ว่าสูตรของเฮานี่ใส่หอมด้วยค่ะ เพื่อความกลมกล่อมแล้วก็หอมด้วยค่ะ อันนี้เป็นหอมแดงใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่ ใส่เข้าไปด้วย ก็สิใส่หน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง บ่ใส่หลาย แล้วแต่ผู้มัก เป็นตาแซ่บเลยค่ะ วันนี้เครื่องหลายๆ เดี๋ยวปอกเปลือกเขาแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวสับให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนเนาะค่ะ ยำบักต้องหั้นนะ หลังจากเราเตรียมเครื่องเตรียม วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เราก็สิมาตำกันเลยค่ะ พริกสดนะคะ ผู้ใดมักพริกแห้งก็ใส่พริกแห้งได้เด้อค่ะ ก็ ความเผ็ดก็เอาซ้ำเจ้าของกินได้เนาะค่ะพี่น้อง เผ็ดหลายก็กินบ่ได้ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ อันนี้น้ำปลาร้าต้มสุกด้วยค่ะอันนี้เขาต้มสุกแล้ว น้ำปลาค่ะ อันนี้ผงชูรสจ้ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น น้ำตาลนะคะ อันนี้หอมซอยนะคะ ค่ะตำให้เข้ากันก่อนค่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวน้ำลายไหลเด้อ มากระท้อนลงเลยค่ะ อันนี้บ่ได้ใส่บักนาวน้ำเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า กระท้อนเนาะหรือว่าบักต้องเนี่ยเพิ่นมีรสเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ เพิ่นออกเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วค่ะนะ เพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องใส่น้ำตาเอ้ยเฮาบ่ต้องใส่บักนาวเด้อค่ะ เส้นขนมจีนนะคะ <laughs> เส้นขนมจีนค่ะ ลงไปนำเลย ตำเลยค่ะพี่น้องวันนี้ หอมปลาแดกพี่น้อง ค่ะ เอาหอมลงไปนำเนาะค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน ว้าว พี่น้องเห็นบ่ <laughs> ซั่วบักต้องพี่น้อง ทั้งฮ้อนเด้เนี่ย สุดยอด โอ้ยแซ่บหลาย <laughs> แซ่บหลายพี่น้องหรือว่าหิวกับบ่ลูกเดี๋ยวขออีกคำหนึ่ง สุดยอด พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เป็นตำซั่วกระท้อนด้วยค่ะ เฮาสิกินกับหมูยอนำเนาะค่ะพี่น้อง เอ้ย มาเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ย มีปลาหมึกด้วย <laughs> ไปกินนำกันค่ะ บัดนี้ น้ำลายไหล มาแล้วจ้า ตำซั่วกระท้อนพี่น้อง ตำซั่วบักต้อง มาเด้อค่ะ มาที่นี่กินตำซั่วบักต้องค่ะ หรือว่าตำซั่วกระท้อนนะคะ เคยกินบ่ หิวข้าวค่ะพี่น้อง บ่ายแล้วทันได้กินข้าวอยู่ เนี่ย เดี๋ยวสิกินอ่าง เป็นตำซั่วกระท้อนนะคะ หรือว่าตำซั่วบักต้องเนาะค่ะพี่น้อง รสชาติก็สิออกเปรี้ยวอมหวานค่ะ แต่ว่าเราตำไม่เผ็ดมากนะคะ เผ็ดแบบกินได้เนาะ นี่ใส่แคบหมูด้วยนะคะ ปกติถ้าซื้อตำบักต้องกินก็สิเป็นตำธรรมดาค่ะ เพิ่นสิบ่ได้ใส่เส้นข้าวปุ้นใส่หยังจั่งซี้เนาะ มาทีนี้เฮาก็ลองมาตำซั่วเบิ่งหั้นนะ เฮ้ย ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ เอาลุยเลยค่ะ มีปลาหมึกอะค่ะ ปลาหมึก แคบหมู แล้วก็หมูยอทอด แล้วก็หมูยอทอดอะค่ะ แซ่บอีหลีเด้อค่ะ บ่เชื่อลองพากันตำกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นอกจากที่เฮาเคยตำแต่เขาซื่อๆ นี่เนาะ ลองมาตำซั่วเบิ่งแบบนี้เด้อค่ะ แบบแซ่บอีหลี <laughs> มันเต็มคำค่ะ มันยังเว้าบ่ได้ อันนี้เป็นกระท้อนปุยฝ้ายเนาะค่ะพี่น้อง เนื้อจะเยอะค่ะ แล้วก็เขาจะหวาน หวานอมเปรี้ยวค่ะ หวานอมเปรี้ยว แต่ว่าเวลาเขาตำนี่เขาบ่ต้องไปใส่บักนาวเด้อค่ะ <laughs> มันจะเปรี้ยวเกินค่ะนะ เดี๋ยวสิปอกให้เบิ่งว่า เม็ดเขาเป็นแบบใดเนาะ เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวมาปอกให้เบิ่งเนาะค่ะว่า ลักษณะข้างในเขาจะเป็นจังใดเนาะ เห็นปะคะ เนื้อเขาจะเยอะมากๆเลย เดี๋ยวปอกให้เบิ่งนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ลักษณะเขาเนื้อจะหนานะคะ แล้วก็นวลนวล ตัวเมล็ดเขาก็จะขาวนวลนะคะ เห็นไหมคะ เมล็ดก็จะขาวนวลนะคะ เดี๋ยวสิชิมสดๆให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่ารสชาติเขาเป็นแบบใดนะ <laughs> หวานค่ะพี่น้อง หวาน หวานนวลๆน่ะ <laughs> เมล็ดหวานค่ะพี่น้อง ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว อันนี้เนื้อเขาจะหนามากๆเลยนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนค่ะ แบบบ่ใส่เครื่องปรุงค่ะนะ รสชาติกะเปรี้ยว ฝาด แล้วก็อมหวานนิดนึงค่ะ กะบ่เปรี้ยวหลายค่ะ เพิ่นก็สิจะมีสามรสชาติอยู่นี่นะ ก็คือออกรสชาติฝาดค่ะ แล้วก็เปรี้ยวนำ แล้วก็อมหวานนิดนึงค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินตำแซ่บๆนะคะ ลองไปซื้อ หรือว่าไปหามาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ เนื้อกะหลายค่ะ แล้วก็เมล็ดเขาจะหวานค่ะ หวานมากๆ มากินต่อค่ะ ถ้าสิให้แซ่บอีหลีก็ต้องใส่หอมแดงนำเด้อค่ะพี่น้อง แบบ มันจะเป็นกรอบๆกรุบๆนำอะค่ะ แล้วก็ ไม่รู้ <laughs> บอกบ่ถูกแต่ว่าอร่อยอะค่ะ ถ้าผู้ใดแบบถ่ายยากเนาะค่ะ ท้องอืดจั่งซี้ แน่นท้องซี้ ถ่ายยากเนาะค่ะ กินตำกระท้อนก็ซ่อยได้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังจั่งว่าซ่อยได้ติ <laughs> กินแล้วมื้อวานนี่แบบปวดปาดเลย มันแซ่บอะนะ มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดกินอีกอะค่ะพี่น้อง การันตีได้ค่ะ ถ้าถ่ายยากท้องผูกเนี่ย ตำกินเลยค่ะพี่น้อง ทำให้เราถ่ายคล่องขึ้นนะคะ ท้องไม่ผูกค่ะพี่น้อง ลองหามากินเบิ่งเด้อ กินผู้เดียวก็สิหมดแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> พอเฮามาตำใส่เครื่องหลายๆ หลายๆ อย่างใส่กันนี่ เขาจะแบบเปรี้ยวนิดเดียวนะคะ ไม่เปรี้ยวมาก แบบเป็นรสชาติกลมกล่อมค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ จะหมดแล้ว แซ่บหลายพี่น้อง เสียดายผัก หมดแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย อิ่มแล้ววันนี้ ผู้ใดอยากกินไปตำกินเด้อค่ะ แซ่บจั่งซี้อีหลีเลยเด้ เดี๋ยวแถมคำหนึ่ง ค่ะ จั่งใดคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ กะขอขอบคุณทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องอาตึงเนาะค่ะเนาะ อาตึง Channel นี่แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมเนาะค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เนาะค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจไว้ให้กันแหน่เด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง